เฮ้ยได้ข่าวว่าขายล้อได้แล้วเหรอ
ใช่สิตอนเนี้ยจะส่งของล้อเนี่ยเขาส่งกันยังไงวะ
นี่คือเตรียมมา
ใช่กล่อง
กะจะเอามาแพ็คล้อ
มันทำได้ไหมเนี่ย
ก็พอได้แหละ
มึงเคยทำไหม
มีก็เคยทำบ้างเหมือนกัน
อ่ะไอ้กูไม่เคยทำไหนบอกดิว่าเขาทำยังไงกัน
อันดับแรกเลยเนี่ย ดูกล่องกับล้อว่ามันขนาดพอไปกันได้ไหมไอ้อย่างเงี้ยก็คือมันไม่ใช่กล่องเฉพาะของมันใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ความพอดีเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้ว
อ่า อ้าวแล้วตอนนั้นถ้ามึงทำตอนนั้นมึงเอากล่องอะไรทำ
ก็กล่องทั่วไปนี่แหละกล่องอะไรที่
ก็อย่างเงี้ยกล่องแบบเนี้ย
กล่องแบบนี้แหละ
ให้แม่งใหญ่กว่าล้อพอ
ก็คือคร่าวๆก็คือให้มันใหญ่กว่าล้อ
แล้วทำไงครับพี่ อ่ะ
งั้นเดี๋ยว จะแนะนำให้ก่อนอื่นเลยนะ
เดี๋ยว ไม่ช่วยกูไม่ทำให้กูเหรอเห็นทุกที ชอบทำอะไรแบบนี้
ก็ทำเองบ้างก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเป็นไอ้นี่ให้ผู้ปรึกษา
conductor
conductor <laughs>
<laughs> อ่ะโอเค
เอาเป็น
มันต้องใช้อะไรบ้างพี่
เดี๋ยวเป็นที่ปรึกษาให้ก็ ฟุตเหล็ก
ปึง
ฟุตเหล็ก คัตเตอร์ แล้วก็ปากกา แล้วที่ขาดไม่ได้คือเทปกาว
แวบ
แว็บแบบนี้นะครับ อันดับแรก วัดเส้นผ่าศูนย์กลางวัดเป็นเซนก็ได้ง่ายๆอ่ะคร่าวๆ
60
ตรงเนี้ยประมาณ60ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เผื่อไปสักเป็น63แล้วก็วัดความกว้างแบบนี้นะ ดูความสูงของดุมความกว้างของดุมมันจะประมาณ10เซน
เออ10 เซน
นะ มันประมาณ10เซนแล้วก็เผื่อไปสัก14เซนแล้วกัน
14
เราก็มาแบ่ง ไอ้ตัวนี้ก่อนเอาล้อลงก่อน
ใช้อะไรครับพี่
แล้วพลิกมันพลิก
แป๊บหนึ่ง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 
วัดมา
วัดไปเท่าไหร่
63เซน
ใครที่ใช้วงล้อที่เล็กกว่านี้
ก็ สามารถลดขนาดลงได้นะครับก็
แต่ก็เผื่อไปสัก3เซน4 เซน
เผื่อ ไปสัก3เซน4เซนอะไรประมาณนี้ครับแล้วกรีดสักหนึ่งทีก่อนเอาสันคัตเตอร์กรีดเป็นรอย
อ๋อสันคัตเตอร์เป็นรอยไหม
เพื่อที่จะพับเป็นฝั่งด้านหน้าฝั่งหนึ่ง เอากรีดแค่เป็นรอยอ่ะ
พอไหม
ยาวยาวเลยก็ได้
อ๋อยาวยาวไปยาวไปยาวไป
ยาว ยาวไปยาวไป กรีดอันนี้ให้ขาด
กรีดอ๋อ
เพราะเดี๋ยวเราจะต้อง พับส่วนนี้ไปพร้อมกับส่วนนี้
อ๋อโอเค โอเค
โอเค พอวัดอันนี้เสร็จแล้วเราก็วัดด้านข้างด้านกว้างด้านกว้าง
อ๋อโอเคโอเคเมื่อกี้เรากะว่าเราจะใส่ไว้สักเท่าไหร่
ด้านข้าง ใช่ใช่อันนี้ก็คือก็ 14เซนเผื่อกว้างมานิดนึง
เอา14นะ
เดี๋ยว
ได้ไหมเนี่ย
ปื๊ดเข้าไป
เหมือนเดิมตรงนี้ก็กรีด
เหมือนเดิม ใช่ใช่ใช่
อืม
โอเค พอกรีดเสร็จแล้วเราก็จะได้สองด้านแล้วอันนี้มันจะเป็นแบบนี้อันนี้คือ ด้านหน้าอันนี้คือด้านข้าง
อืม อ๋อ
แล้ว อันต่อไปมันก็จะเป็นด้านหลัง
งั้นกูก็ต้องนับไปอีก63
ปล่อย ใช่ใช่
63
63
โอ้เริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้วคุณเล
เริ่มคล่องแล้วใช่ไหม
อืม
สนุกแล้วใช่ไหม
สนุกจริงๆเลย
สนุกจริงๆเลย เราก็รู้ว่ามันสนุกเราเลยให้นายตัดเองเลย
อืม อืม
โซโล่เอง
ใช่ใช่ใช่ อืม อ่ะกูรู้ละ
โอเค
ต่อไปก็
step ต่อไปก็
10เท่าไหร่14
14ด้านข้าง ยังไม่ขาด
มันติดเทปกาวข้างนอก
<laughs>
อ่ะ
ก็เราก็จะได้หน้าหลังแล้วก็ได้ด้านข้าง
อืม
ครบแล้วทีนี้เราก็ตัดอีกชิ้นหนึ่ง
เพื่อ
เพื่อที่เวลาประกอบเราก็จะทากาว
อืม
ติดกับอีกด้านหนึ่ง
อ๋อเผื่ออีกระยะหนึ่งเผื่อระยะเพิ่มเวลาพับขอบ
เผื่ออีกระยะหนึ่ง สัก5 เซนก็ได้มั้ง
อ่ะ
ลิ้น
5 เซน
สัก5 เซน
แต่อันนี้ต้องตัดขาดไปเลยถูกไหมล่ะ
ใช่
อืม
โอเค
ได้ตรงนี้แล้วทำยังไงต่อพี่
เสร็จตรงนี้แล้วใช่ไหมเราก็ตัดสองหูนี้ออกก่อนคือส่วนนี้เดี๋ยวเราต้องพับเข้าข้างในไง
อ๋อโอเค
ต้องไอ้นี่อีกหน่อยหนึ่งวัดขนาดของไอ้ตัว ก้นลัง้
โอ ต้อง
ก่อนก้นลังกับฝาลังนะเอาก้นลังก่อนก้นลังเนี่ยก็คือมันสามารถพับตามแนวนี้ได้เลย
ใช่
แต่อีกความสูงเนี่ย เมื่อกี้เราวัดมันไม่พอดีกับไอ้ตัวรอยเก่าเพราะเดี๋ยวเราต้องวัดความสูงเผื่อขึ้นมาแล้วมาพับใหม่เพราะฉะนั้นตอนนี้เราวัดตัวไอ้ตัวชิ้นก้นลังก่อนซึ่งเอาเสมอขอบพับของแนวเก่าได้
อ่า อืม อ่า อ่า อืม
วัดจากแนวเก่าแนวพับเก่าลงไปเท่ากับความกว้างของขอบ ของ
ที่เราทำไว้ตรงนี้
ใช่ใช่เท่ากับความกว้างของด้านข้างลัง
ความกว้างตรงนี้ เพื่อให้มันเป็นรังอย่างนี้
ใช่ใช่เพื่อให้มันเป็น
ฉะนั้นระยะมันก็คือระยะตรงนี้
ใช่ใช่มันก็คือระยะความกว้างของลัง
ซึ่งมันก็คือ
14 เซนวัดเข้ามา14 เซนนะครับตลอดแนวครับ
14 14ครับ
14นั่นแหละ14อีกครั้ง
ในมึงบอกซ่อม อะไรแบบง่ายๆวะ
เฮ้ยตัดกระดาษยากตรงไหนวะ
<laughs>
แค่ตัดกระดาษเอง
นี่กู20 นาทีแล้วกูยังไม่เห็นหน้าลังเลย
แล้วทีนี้
ด้านบน
ด้านบนเนี่ยก็คือ เมื่อกี้เราวัดเส้นรอบวงของ ล้อนะครับเอาไว้ที่อยู่ประมาณ60 เซนแล้วก็เผื่อมาอีก ประมาณ3 เซน
3 เซน
ก็จะเป็น63
63บวกอีก14ก็เป็น77
ใช่ก็จะ
ก็วัดจากก้นมาเนี่ย
6วัดจากก้นมานะครับเป็น
เป็น 77
63ก่อน
เอา63ก่อนเพราะจะทำการพับ
แล้วก็เป็น 77นะครับ63นี่77อันนี้ตรง63เนี่ยเราแค่กรีดนะครับไม่ให้
77โอเค
กรีดแค่พับไม่ให้ขาด
อืม อ๋อ
63โอเคกรีดแค่ให้เป็นรอยพอพับได้ ง่ายๆหน่อยแค่นั้นเองอันนี้ไม่ต้องกรีดขาดนะครับ เท่านี้ลังของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเราก็แค่จับมันห่อขึ้นมา ตั้งขึ้นมาตามแนวที่เรากรีดเอาไว้
ปึ๊บ
นี่เดี๋ยวนะ
ปึ๊บ
ล็อกไอ้ตะเข็บข้างก่อนพับในส่วนที่เป็นรอยประกบ
อ๋อทำให้มันเป็นตะเข็บข้าง
เข้าหากัน เป็นตะเข็บข้าง นี่ครับคาดเพื่อยึดเอาไว้นะครับมันควรจะต้องทากาวซะหน่อยเพื่อความแน่นหนานะครับแต่ทีนี้ว่า
เดี๋ยวจริงๆมันตะกาวเราไม่มีกาว
พอดีเราไม่มีกาว <laughs> เราก็เลย
ทำ
รวบรัดครับเราเทปกาวแล้วกัน เราก็ตั้งมันขึ้น พับตูดก่อนพับตูด
พับตูด
พับลงมานั่นแหละเทปคาดลงไป พับลงไปแบบนี้เราก็จะได้ส่วนที่เป็นตูดลังเห็นไหมครับไม่ยากเลยครับเพื่อนๆ
ล่อกูไปครึ่งชั่วโมงไม่ยาก
<laughs> ไม่ยากเลยครับเห็นไหมครับง่ายๆข้าวนะครับ
เอาข้าวก่อนอ๋อทีนี้เข้าแล้วล้อ
ใส่ล้อ นี่ครับเป็นไงครับก็ใกล้เคียงแล้วก็จะเหลือส่วนที่ข้างบนมันจะล้น
มันต้องอย่างนี้
เราก็จะเห็นว่าไอ้ตรงส่วนเนี้ยนะครับเรากรีดเอาไว้แล้วเพื่อที่จะเอาไว้รับกับส่วนที่มันพ้นจากไอ้แนวขอบของลังเราก็ต้องพับไอ้ตัวเนี้ย ลงไปนะครับตามแนวที่เรากรีดเอาไว้ แบบนี้
แวบเหมือนกัน
แวบกันแบบนี้มันก็จะได้แบบนี้มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่า
อ๋อแต่ว่าเราต้องใส่บับเบิ้ลก่อนต้องหนุนก่อน
ใช่ อันนี้คือเราก็แค่ประกอบเป็นรูปร่างให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับแล้วตอนที่เราแพ็คจริงเนี่ยล้อที่เราส่งเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือเราก็จะต้องมีการห่อ
ห่อ
bubble แล้วก็มี ลังอาจจะประคองข้างซ้ายขวาช่วย protect ด้านข้างด้วยเวลาขนส่งจะได้
อ๋อ โอเค
ปลอดภัยก็
แค่นี้เราก็ได้
ได้กล่องพร้อมที่จะ
ส่ง
ส่งล้อให้กับลูกค้าปลายทางแล้วนะครับซึ่งมันก็อาจจะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่คือ
แต่ทีนี้มันก็ถือว่าใช้ได้แข็งแรงหน้าตาไม่ดีแต่ถึกแต่ทน
ถึกทนใช่ใช่เราเน้นถึกทน
อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับทีนี้มาเดี๋ยว
ใช่ครับผม
เอาละเดี๋ยวเราแพ็คจริงละแพ็คของขายเอาพอแล้ว
โอเค ได้
เอ้ยมึงเอาล้อมาอีกอันดิ
เอา อีกอันนึงเหรอ เฮ้ยมันใส่ได้ล้อเดียว
เดี๋ยวไอ้ที่กูทำทั้งหมดเนี่ยใส่ล้อเดียว
ก็กล่องมันได้แค่นี้ เอ้ย
เสียเวลาไปตั้งนานเนี่ยนะ
ถ้าเกิดว่ามันมีกล่องไซส์ใหญ่ๆที่มันใกล้เคียงกว่านี้ใช่ไหมเราก็สามารถทำให้มันใส่ได้2ล้อได้
ก็คือที่ทำมาเนี่ย
ใส่ล้อเดียว
ใส่ล้อเดียวแล้วกูอ่ะต้องขับรถไปหา ลังใหม่ มาเพื่อทำใส่ล้ออีกล้อหนึ่ง
ใช่ก็ถ้าจะส่งก็ต้องอีกล้อหนึ่งไงอีกลังหนึ่งไม่ใช่อีกล้อหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวมึงก็ไปหากล่องมาอีกใบหนึ่งเพื่อที่จะมาใส่ล้อหลัง
แล้วกูก็เสียเวลาอีกครึ่งชั่วโมงในการทำ
ก็เฮ้ยแป๊บเดียวเอง แต่เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ถ้ามึงไม่มีเวลาหรือมึงคิดว่ามันยุ่งยาก BigBoyBike เขามีสิ่งดีๆมานำเสนอ
เขา อะไรวะมันคือ
นี่ครับ มันคือกล่องสำหรับแพ็คล้อจักรยานโดยเฉพาะ นี่
แล้ว ไอ้ที่มึงมานั่งสอนกู
เอา
ให้กูตัดนู่นตัดนี่ มึงทำเพื่อ
ก็เห็นชอบงาน DIY ชอบประหยัด คุ้มค่าใช้ต้นทุนต่ำที่สุดใช่ไหม
โอ
ตามสไตล์
้ แต่มึงอันนี้มีอยู่แล้ว
มีแล้ว
แล้วมึงก็ไม่บอกกูว่ามีแล้วเพื่อให้กูตัดสินใจว่า กูจะเอาแบบนี้มาใช้เลยไหมหรือกูจะนั่งตัดกูเองอย่างนี้
เอาแล้วไม่งั้นจะได้ DIY เหรอ
มัน DIY ก็จริงแต่ว่าไอเนี่ยต้องขับรถไปเติมน้ำมันไปหาตามร้าน มึงจะไปหาร้านที่ไหนได้ร้านก็ต้องร้านที่มีของแพ็คใหญ่ๆมันก็เสียเวลาไง
ใช่ ก็เสียเวลาหน่อยนึง
ทีนี้มาเรื่องของลังกล่องของ BigBoyBike
ครับผม
นี่มันเป็นกล่องสำหรับใส่ล้อโดยเฉพาะ
ใช่อันเนี้ยเราสั่งมาสำหรับเพื่อนๆที่ขี้เกียจทำหรือมันอาจจะหา กล่องยากใช่ใช่
อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราขายไปอ่ะ
อ่ะฮะ
เวลาคนรับก็อาจจะแบบรู้สึกว่าความมั่นใจของผู้ซื้อนี่หายไปเลย
หายเลยล้อละหลายหมื่นแต่ถ้าเกิดใส่แบบนี้ไปเนี่ยลูกค้านะครับผู้รับเนี่ย
ผู้รับเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันพรีเมียม
เห็นแล้วก็โอ้มันพรีเมียมมาก
แล้วอีกอย่างคือสามารถเก็บไปใช้ได้
เก็บไว้ใช้ได้ครับผมคือไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแล้วทิ้งคือเก็บเอาไว้ใช้ได้มันก็แข็งแรงแล้วมันก็น่าจะใช้ได้หลายครั้งอยู่
และอีกอย่างก็คือกูไม่รู้นะว่าคนขี่เสือหมอบที่เขาใส่รถเก๋งเนี่ยใส่วีออสเล็กๆอ่ะมันต้องถอดหน้าถอดหลังใช่ไหมแล้วล้อเข้าไปไง
เขาจะมีถุงใส่
อ๋อ แต่อันนี้ก็ใส่แทนถุงก็ได้
อันนี้ก็ใส่ได้ถ้าเกิดไม่มีถุง
เพราะ ว่าถ้ามึงใส่ถุงปั๊บนี่ของทับสมมติว่าไปขี่ต่างจังหวัดหลายๆวันอ่ะเสื้อผ้ากระเป๋าเป๋ออะไรแม่งจะทับ
ใช่ใช่ใช่ก็คือถ้าเกิดมันมีของที่มีน้ำหนักมาทับเนี่ยก็อาจจะไม่ดีต่อล้อราคาแพงถ้าเกิดมีกล่องแบบนี้ไปก็น่าจะช่วยให้อุ่นใจขึ้นใส่ก็เราก็จะมั่นใจหน่อยว่าเอ้ยกล่องเราค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะ
ล้อเละเทะหมด ไปด้วยก็ อย่างนี้ กล่องหนึ่งใส่ได้กี่ล้ออ่ะ
ใส่ได้กล่องละ1ล้อเพราะว่าเวลาเราแพ็คเนี่ยถ้าเกิดเราใส่2ล้อถ้าเกิดเราโปรเทคไม่ดีเนี่ยไอตัว ล้อกับล้อเนี่ยมันอาจจะมีเกิดการเสียดสีกันเพื่อความปลอดภัยเราก็จะ
เกี่ยวกัน ก็แยก
เราแยกดีกว่าครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราใส่กล่องละล้อเนี่ยเวลาเราแพ็คไปนะครับเราก็จะเอา2กล่องมาประกบกัน แล้วเราก็จะติดเทปทับแนวกลางเพื่อจะส่งพร้อมแล้วก็มัดไปพร้อมกันเลยเป็นกล่องเดียวไอ้ตัวแนวกลางตัวเนี้ยมันก็จะช่วยให้ แพ็กเกจของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับ
และนอกจากนี้เนี่ยเวลาที่เราส่งขนส่งไปเนี่ยถ้าเป็นกล่องที่มีคุณภาพเสียหายของของมันมีน้อยกว่า
ใช่ใช่ก็คือบางทีลังเนี่ยถ้าเกิดลังทั่วๆไปตามท้องตลาดอ่ะบางทีมันก็แค่3ชั้น
ใช่ไหม ใช่บางทีมันบางเกินไป
มันบางเกินไปเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่
นี่
ของ อะไรแบบนี้นะครับบางทีเขาก็จะใส่
ใช่ ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อสำหรับใส่ของที่มันต้องป้องกัน
ต้องการความปลอดภัยที่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะทำมาแค่ประคองสินค้าของเขาแค่ไม่ให้หลุดกระจัดกระจายไปแค่นั้นเอง
มากๆ ใช่ แล้วอย่างนี้มันอันเท่าไหร่เนี่ยพี่อ้วน
ก็ อันเนี้ยไม่แพง100มีทอน
100มีทอน
100มีทอน
ของกูไม่เสียเลยเฮ้ยของกูเสียดิเพราะกูต้องไปซื้อสิกล่อง
ครับอันนี้ 100 ก็เนี่ยก็ไปซื้ออ่ะขับรถไปซื้อมาร้านไหนเข้าใจดีอาจจะได้10 บาท
หรือมีลังตู้เย็นเก่าที่บ้านก็ได้
ลังตู้เย็นเก่าที่บ้านก็ได้
แล้วความกว้างความยาวความสูงสำหรับไอ้นี่มันเท่าไหร่ล่ะพี่อ้วน
ฟุตเหล็กมา วัดกันเห็นเลยก็ความสูงก็จะอยู่ที่66 เซนครึ่ง
แล้วถ้าเป็นความกว้าง
นะครับ ความกว้างของด้านข้าง66 เซนครึ่งเหมือนกัน
เท่ากัน
ความหนาความกว้างด้านข้าง
ความกว้าง15เซนครึ่งครับพี่
15 เซนครึ่ง
มันมีล้อไหนที่ดุมมันกว้างกว่า15เซนครึ่งไหม
ปัจจุบันยังไม่มีนะ
ล้อพวกล้อโตอ่ะ
ล้อโตไม่แน่ใจในเสือหมอบและเสือภูเขา ดุมเสือภูเขาเนี่ยตอนนี้กว้างสุดก็ 14.8 ก็ 14 เซนกว่าๆก็ยังใส่ได้ใส่ได้
ก็ยังใส่ได้ โอเคอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวลองเอาล้อใส่ที่มันเป็นยังไง
นี่นะครับ
อ๋อ ลองปิดดิ เดี๋ยวหงายเขาดูก่อนดิว่ามันเป็นไง
นี่นะครับ
โอ้ล้อมก็อยู่อย่างนี้นะ
ล้อมก็จะอยู่แบบนี้นะครับ
แต่เวลาเราแพ็คจริงๆก็คือ bubble
ใช่ครับผมก็คือ
มันมี bubble พัน
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยยังไงซะเราก็ต้องมีอะไร protect มันอยู่แล้วข้างในอีกชั้นหนึ่งอาจจะเป็น bubble หรือว่าเป็นลังกระดาษนะครับก็ต้องพันห่อไปอีกทีหนึ่งอ๋ออันนี้ครับ
ยกเอาล้อออก
แล้ว
20 บาทและความภาคภูมิใจในการที่กูทำเองสมมติอันนี้เป็นล้อหมอบ
อ่ะก็เป็นล้อหมอบขอบคาร์บอนสุดๆแวบ
คาร์บอนพี่อ้วนซื้อต่อกูในราคา10,000พี่อ้วนดึงออกมาครับ
แวบ
มันจะ10,000ได้ไงวะ
ก็มัน10,000
<laughs> เอาค้าง
แค่กล่องมันไม่ได้เฉยๆ
ไว้ก่อนค้างไว้ก่อนครับแต่ถ้าฮึบ 10,000
10,000โหสมราคาดูดี
ถูกต้อง
คุ้มค่าปลอดภัยสวยงามนะครับ
ครับ ครับ แล้วมันใส่ได้ทุกขนาดไหมเนี่ย
จริงๆคืออันเนี้ยมันทำมา รองรับได้ทุกขนาดอยู่แล้วเพราะว่าคือล้ออันเนี้ยอันนี้
แม็ก
27.5 นะครับ 27.5 มันก็ยังเหลืออยู่ อีกพอสมควรก็คือจริงๆมาทำมาใส่ล้อ29ล้อ700ได้เลยครับผมก็คือไซส์ใหญ่สุด
อ๋อคือตอนแรกคือวัดมาแล้วว่าล้อ700ใส่ได้แน่นอนแต่ว่าไม่รวมยางนะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่รวมยางนะครับไม่รวมยาง
เพราะว่าส่วนมากเราจะขายกันคือเราถอดยางแยกขายถ้าขนาดใส่129หรือใส่ล้อ700ได้แล้วเนี่ย
700 ได้ก็คือ
ล้อขนาดอื่นไม่ใช่ปัญหาแล้ว
ล้อไซส์เล็กๆลงมาก็ไม่เป็นปัญหาแล้วนะครับ
ครับตอนนี้มีจำหน่ายแล้วหรือยัง
มีแล้วครับ
ที่ไหนครับ
Big Boy Bike ครับผม
ร้าน Big Boy Bike นะ
ร้าน Big Boy Bike ลองเข้าไปชมนะครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ตรงคำบรรยายใต้วิดีโอนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะลองหาลัง
ครับผม ลังสำหรับใส่ล้อจักรยานโดยเฉพาะ
ล้อจักรยานโดยเฉพาะไม่ว่าจะซื้อไปใส่ล้อ
ใส่ล้อเสือหมอบเสือภูเขา
เสือภูเขา จะใส่เพื่อขายต่อ
หรือใส่สำหรับ
เดินทางใช้เดินทางไปอะไรเงี้ยก็จะใช้ได้
แพ็คไปเดินทางอะไรแบบนี้นะครับผม ใช้ได้ครับใช้ได้ผม
นะครับก็เข้าไปดูได้ที่
ลองเข้าไป Big Boy Bike นะครับผม
Big Boy Bike ใน Shopee ห
ใน Shopee
รือสนใจอยากจะคุยรายละเอียดเพิ่มเติมก็ตรงไปที่พี่อ้วนเลยที่เพจ
ครับผมที่เพจซ่อมจักรยานแบบง่ายๆ by พี่อ้วนนะครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้
ก็
ก็จบคลิปเท่านี้แหละครับ
เท่านี้แหละครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
ครับผม แล้วจะไปหาล้อเอ๊ะไปหากล่อง
เดี๋ยว
หรือว่า
ไปหาทำไมล่ะครับพี่ในพี่เอาไหมผมดูแล้วอ่ะผมก็เอาลองกล่องนี้แหละครับพี่
เอา กล่องนี้เนาะ
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวขายมึงก่อนเลย
<laughs> ลูกค้ารายแรก
รายแรกเลยอ่ะโอเคแพ็คเลย
ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
ครับผม บายครับ